สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ถามนิดนึงว่าตอนนี้ทำงานอะไรอยู่คะ
อาชีพหลักก็คือเฮาเฮ็ดนาแต่ก่อนที่เฮายังบ่ป่วยมันก็มีรายได้คือเฮารับจ้างทั่วไป ทีนี้มาป่วยแล้วมันก็ทางเดียวก็มีแฟนหาผู้เดียว
แฟนหาคนเดียว
ค่ะ มันก็บ่ค่อยพอปานใด
ย้อนกลับไปประมาณ 4-5 ปีที่แล้ว อันนี้คือมีปัญหาของสุขภาพคือแบบเป็นหนักเลยเป็นอย่างไง
หอบหืด กล้วยไตอักเสบ การเสริมมานำคือไซนัส
อือหือ
เว้าง่ายๆคือเฮาเฮ็ดงานบ่เต็มที่ มันจับบ่ายอิหยังมันก็เมื่อยเบิดเพลียเบิด คืออยากเป็นลมลงก็เป็นลม
แล้วอาการหนักสุดเลยอะ
ไอแห้ง ไอหนาวสั่น คากเสลดออกมามันเป็นเลือด พอสักพักน้ำงานใจบ่ออกอีก หมอก็ว่าป้าต้องเจาะคอเด้อ ว่าซั่นหมอซอยบ่ได้
คือตอนนั้นความตายเนี่ยอยู่ไกลเฮาละตอนนั้น
บ่รอด บ่รอดแน่
เราเจาะคอเนี่ยอยู่ในโรงพยาบาลจากมือ
15 มื้อ น้ำหนักตัวเอง69 กิโล เหลืออยู่62 กิโล ช่วงอยู่น้ำหมอมันก็หายใจบ่ออกอยู่แล้ว เขาอาศัยสายออกซิเจนซอยเนาะ
ผมรู้สึกใจไม่ดีเลยครับผมนึกในใจว่าเขาไม่รอดแน่นอนครับผม จนญาติๆเขามาเยี่ยมก็เขาก็มองก็ว่าโอ้ยังไงก็คงไม่รอดแน่เลย
มาอยู่บ้านในอาทิตย์หนึ่ง มันก็มาเศร้า ก็เลยมื้อนั้นก็ได้นอนเบิ่งหนัง เป็นเขาโฆษณาโพชง สั่งมาลำแรก ทีแรกก็บอกอยากกินขวดใหญ่ก็นะลองขวดน้อยเบิ่งสนอก พอเบิดขวดน้อยน่ะมัน หนึ่งแล้วมันเบาโต สองเจ็บมองในข้างหลังมันก็เศร้า
ที่จะบอกว่าจะมีอาการไซนัสที่หายใจออกมานี่มีกลิ่นเหม็นเน่าเลย
กินโพชงมามันเศร้า
แล้วก็กรวยไตอักเสบ
กลัวใจก็เศร้า
แล้วตอนนี้ก็สุขภาพเป็นยังไงเนี่ย
สุขภาพบ่ค่อยเมื่อยบ่ค่อยหยัง เฮ็ดงานเหตุการณ์ได้ปกติคือเก่าแล้ว
ดีใจนำนะ
ว่า ซ้ำก็ตายก็เกิดใหม่
ตายแล้วเกิดไหม
ว่า <laughs>